ดีก็กดตะกร้าได้เลยอินทรีแดดเดียวอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีจ้ะ ใครเคาะใจให้ขอบพระคุณมากขอบพระคุณอย่างสูงเลย Thank you Thank you ชีทาม Thank you Thank you สวยหล่อทั้งคู่ขอบคุณค่ะ กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะออเดอร์แรกมายังแม่เร็วปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานเลยจ้ะ ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยหนูเคาะให้แล้วขอบคุณค่ะตอบหน่อยค่ะตอบอะไร ตอบอะไรคะ หนึ่งคนได้ซื้อสินค้าจากอะไรนี้ตอบว่ายังไงคะ ตอบอะไรถามอะไรล่ะ กดตะกร้าหรือยัง กดตะกร้ายังจ๊ะคุณแม่ ยังไม่ได้กดตะกร้าเลยจะถามกันแล้วขยันถาม <laughs> วีนแล้วไม่ได้วีนค่ะถามอะไร มันไม่ได้มีผลอะไรหรอกการเคาะใจก็คือการที่มึงดันจอดันใจเนี่ย เคาะใจมันก็ใจมันก็เคลื่อนมันก็เปิดการมองเห็น ตะกร้าก็ไม่กดขยันถาม <laughs> เอาวีนเฉยเลย วีนเฉยเคาะจอก่อนเคาะจอเคาะใจอย่าเพิ่งวีนขายของก่อนกดตะกร้าค่ะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย ของขายเนี่ยไม่ค่อยจะกดไม่อะไรจะกด ไม่ต้องรอไทยค่ะไม่ต้องรอกลับไทยกดตอนนี้เลย ขายตอนนี้จะมารอให้กลับไทยกลับอะไรกัน ขายตอนนี้สั่งตอนนี้เลยค่ะกดตอนนี้เพราะเดี๋ยวไม่ได้ขายแล้วก็จะไม่ได้สั่ง ขายตอนนี้จ้ากดตอนนี้887ท่านสวัสดีค่ะอินทรีแดดเดียวนะ ทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย สั่งไปแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะกดตะกร้าได้เลย อินทรีแดดเดียวสั่งแบบ2ชิ้นไปแล้ว2ชิ้น2ชิ้นดีมาก2ชิ้นดีมากรอมาส่ง2ชิ้นจะราคาดีมากนะแม่นะเหมาะสำหรับคนงบน้อยนะ239บาท230 239จ้ะ200กรัม239
239
200กรัมใจดีกดตะกร้ามาเลยอินทรีแดดเดียวอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้าสั่ง1แพ็คแล้วขอบพระคุณจ้า ขอคนละบ้านนะจ๊ะอินทรีแดดเดียวนะทอดให้เสร็จพร้อมทานวีนก่อนคนไทยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน ชอบยุ่งชอบอะไรกันวุ่นวายไปหมด กดตะกร้า ปลาพร้อมส่งสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันที หลังส่งกรุงเทพ1วันปริมณฑล2วันต่างจังหวัดไกลๆเชียงรายส่งมาแล้ว3วันเอง อินทรีแดดเดียวจ้ะแม่จ๋าไปถ่ายหนังต่อค่ะ ไปถ่ายหนังจ้าไปถ่ายหนัง ที่ถือแบบ400กรัมค่ะคุ้มมาก4ชิ้นโคตรใหญ่ ที่ถือเป็นแบบ4ชิ้นโคตรใหญ่มากแม่ จริง คุ้มมาก การันตีเลย คุ้มสุด คุ้มสุดไปถ่ายหนังต่อจ้ะเรามี คิวต้องไปถ่ายหนังถ่ายอะไร สั่งแล้ว รอรับสินค้าขอบคุณค่ะ วันนี้ได้รับแล้วนะคะอร่อยมาก อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที ใจดีกดตะกร้าได้เลย ระยองกี่วันถึงคะ ระยอง
2 วัน
วันเดียวระยองวันเดียวหลังส่งนะ
อ๋อใกล้
ระยองวันเดียวค่ะพี่หลังส่งได้เลย หลังส่งก็วันเดียวก็ได้ของแล้วระยอง อยู่แค่นี้เองอยู่ตรงนี้แค่นี้เอง กดตะกร้านะคะอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยใจดีกดตะกร้า ขอสั่งเป็นรอบที่2นะครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปแม่ขอหนึ่งบ้านนะ ขอหนึ่งบ้านเสิร์ฟให้กันก่อนเร็วมีเวลาในการขายแค่40นาทีเอง มีเวลาในการจำหน่ายจ่ายแจกแค่40นาทีเองแม่เอ้ยขึ้นฮอต19แล้ว สั่งวันนี้ได้วันไหนเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะเพิ่งเข้ามาเหรอ ระวังระวังค่อยๆไปครับให้มันดีๆ ปลาอินทรีแดดเดียวจ้ะแม่ มีค่ะ400กรัมมี กดเข้าไปในตะกร้ากดเข้าไปในตะกร้าแล้วมันจะพี่กดคำว่าสั่งซื้อนะจ๊ะแล้วมันจะมีให้เลือกขนาด ตอนจ่ายตังค์อาจารย์มันจะมีให้เลือกขนาดว่าพี่จะเอาแบบ200กรัมหรือ400กรัม สั่งรอบ3แล้วอร่อยทุกรอบขอบคุณค่ะ ถ้าเดี๋ยวทางผ่านไปมีเซเว่นแวะเซเว่นหน่อยนะ
เออ
มันต้องมีครับไปออกไปนู่นก่อน
ตรงนู่นแหละใกล้ๆถึงนู่นแหละตรงนี้มันตรงยาวไม่มีอะไร
เออ อ่ะเพื่อนใครมันอยู่ตรงนี้ล่ะเอาเขาขึ้นรถไปด้วยไหม
เอาแทน ไม่เอานั่งหน้านะพี่
<laughs> กดตะกร้าค่ะ เราตะกร้ามาแล้วตะกร้ามาแล้วอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเลยจ้าใจดีกดตะกร้าเลยจ้า ทอดให้แล้ว อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที ใจดีกดตะกร้าเลยใจดีกดตะกร้าเลย
ตอนเด็กอะเคยอยากมาเล่นนั่นแหละ
พร้อมส่งนะแม่นะ
แต่งให้แล้วสวยมาก
สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้มีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีขนาดให้เลือกนะพี่ต้องดูดีๆดูขนาดชิ้นปลาให้มันดีๆก่อน ดูขนาดชิ้นปลาให้มันดีๆก่อนนะคะ 1,100 ท่าน ขอจอขอใจให้หนูด้วย239มี2ชิ้นนะคะน้ำหนัก200กรัมจะเป็น2ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะเป็น2ชิ้นใหญ่มากน่ารักจังค่ะขอบคุณพี่แหมม พี่แหม่มสุภัตราพี่แหม่มสวัสดีจ้า สั่งปลาหนูสักออเดอร์หนึ่งนะ สั่งปลาอุดหนุนหนูหน่อยขอกำลังใจหน่อยเนี่ยวันนี้ลุยงานเลยวันนี้ลุยงาน1วัน วันนี้ลุยงาน1วันค่ะ แม่จ๋า support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ พรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้วอยากพักผ่อน
ได้ไหม
กดตะกร้ากดตะกร้าเลย
เออ
กดตะกร้าเลย
ได้ไหม
ได้หมดแหละถ่ายลงไหนก็ลงไปเถอะ13คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้จ้า น่ารักมากค่ะขอบพระคุณจ้า น่ารักเบิกภาษาบ้านที่ฉันบอกน่ารักเบิก น่ารักเบิก น่ารักจังฮู้
ฮัลโหล
ก็
สเดย
ทุกคนไปซีแดดเดียวกับตะกร้าแล้ว
อะไรนะ
16คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ โอ้ยโอ้ยตำรวจเหรอเป็นตำรวจเหรอโอ้ยเป็นตำรวจเหรอ
เอ้ยนี่
โอ้ย ร้อยตำรวจตรี
ธวัชชัย
ร้อยตำรวจตรีธวัชชัยรายงานครับผม
ว่าไง อ๋อ เออเดี๋ยวคอยมาถ่ายรูปทีหลังเด้อ เออได้ได้
ถึงเมื่อกี้ค่ะสั่งมา2ถุงขอบพระคุณจ้า
พี่แพรรี่ไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวไว้คุยกัน
โอเค
โอเค
สวัสดีจ้า
เออ
กินข้าวบ้างนะลูก
เจอกันเจอกัน สำนี้ละ
กดตะกร้าเลย ซาลาเปามีไส้หมูสับอ่ะข้างล่างอ่ะ
มีอยู่อร่อยนะ
ขอลองกินไส้หมูสับหน่อยได้ปะ
นะไม่
สวัสดีคุณแพรรี่สวัสดีน้องฟอร์ดสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆทุกคนค่ะระวังระวัง สวัสดีทุกคนนะคะ ใจดีกดตะกร้าได้เลยพร้อมส่งนะ อันนี้นี่หมายถึงอันนี้ซาลาเปานี่เธอไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ อันนี้ก็อร่อยมากเลยนะ ไส้หมูสับ
ไม่ อันไหนดูที่อันนี้มันคืออะไร
ก็ซาลาเปาเนื้อแน่นมาก
อ้าว โอ้บาซิ่งพี่ไม่มีที่ชาร์จเหรอ
อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยนะแม่นะ
เห็นปะล่ะ
รสชาติแปลก
เอาไหม
ๆได้อยู่ กินไปแล้วเสียดายกินให้มันหมด ไปถ่ายหนังไปถ่ายหนัง ขอแต๋วแตกขอแต๋วแตก
ทำหนังเห็นหมดกันแล้วโอ้เปลวแล้วหรือเปล่าทำว่า
วันนี้วิ่งงานจ้าแม่วันนี้วิ่งงาน20คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ
ไฟ
รอดูด้วย
เฮ้ยเห็นปอแสดงหนังด้วย
ขอนอนก่อนแล้วกันพี่ตะ <laughs> เดี๋ยว
เออเอาให้ถึง
กดตะกร้าได้เลยจ้า
สลึมสลือไม่ได้นะ ต้องให้ฟอร์ดโดนด่า ตื่นแน่
ไปดีก็กดตะกร้านะคะ ขยันมาก ไม่ได้ขยันครับพี่แต่มันเป็นไฟบังคับ ที่จริงวันนี้ก็จะกลับบ้านวันนี้เลยด้วยซ้ำ แต่ว่าบังเอิญว่าต้องอยู่ต่อ
ก็ส่งอะไร อะไรมาว่า ไหนบอกแล้วถ้าลงรถไปไม่มีใครคิดว่าพี่ตาพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟจะเป็นผม
กดตะกร้าเลย อินทรีแดดเดียวนะทอดให้แล้วพร้อมทานเลยนะ ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟ ทานได้ทันทีเลยค่ะ ปลาอินทรีร้านเราไม่อุ่นไม่เวฟกินได้เลยจ้า ใจดีแค่กดตะกร้านะ เป็นอินทรีสดจากทะเลนะ ทอดให้แล้วพร้อมทานทอดให้แล้วพร้อมทานจ้า อยู่ในตู้เย็นเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะช่องฟิตอยู่ได้ประมาณ1 เดือน ใส่ตู้เย็นจ้ะ ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นก็ใส่หม้ออันนี้นะคะ โอ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะใส่หม้อทอดไร้น้ำมันได้นะจ๊ะ พี่ใส่ทอดหม้อทอดไร้น้ำมันได้จ้ะได้จ้ะ ไม่ใช่ปลาเค็มไม่ใช่ปลาเค็มเป็นปลาแดดเดียวเลยปลาสดสดแดดเดียวเลยทานเล่นได้ค่ะ ไม่ได้หมักเกลือไม่ใช่ปลาดองเกลือไม่ใช่ปลาหมักเกลือนะคะ เป็นปลาสดนะคะเป็นปลาสดจ้ะพี่จ๋า ไป เป็นปลาสดจ้าเป็นปลาสด กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลย 1,200 ท่านกดตะกร้า จะไปถ่ายหนังต่อค่ะเนี่ย บรรยายทำเสร็จแล้วก็ วิ่งงานวันนี้วิ่งงาน
บรรยายธรรม
แล้วก็งานอยู่คนละที่คนละทางคนละทิศเลย ปลาทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ ปลาเป็นปลาที่ทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ ไม่ทันเก็บกินวันเดียวหมดขอบคุณค่ะ23คนได้สั่งซื้อแล้วขอบคุณค่ะ ขอออเดอร์หน่อยนะคะคุณแม่ใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยเร็ว ขอออเดอร์หน่อยนะคะใจดีกดตะกร้าได้เลยอินซีแดดเดียวจ้าทอดให้เสร็จพร้อมทาน ใจดีกดตะกร้าได้เลยนะคะอินซีแดดเดียวอินซีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย ใจดีก็แค่กดตะกร้าให้กันนะคะอุดหนุนหน่อยแม่เอ้ยถ้าคนละบ้านสองบ้าน support กันไป ถ้าคนละบ้านสองบ้าน support กันไปจ้า อะไร ไม่มีเงินขอฟรี ได้ไหม ไม่มีเงินก็ไม่ต้องแดกค่ะถ้ายังหาเงินมาซื้อของเลี้ยงชีพยังไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินค่ะของซื้อของขาย จะมาขอฟรีกันยังไง ไม่มีของฟรีให้หรอก นี่ ดิฉันก็ไม่ได้ไปขอเข้ามาเหมือนกันนะปลาเนี่ย กดตะกร้าค่ะ 1,300 ท่านสั่งเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ ไป25 คนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้เหมือนดูอาจารย์เบียร์เลย <laughs> ไม่ดิฉันก็แกล้งวีนวีนไปงั้นแหละทุกคน ก็รู้ว่ามันมาป่วนเวลามันมาพิมพ์แบบนี้คือคนป่วนคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่เข้ามาถามเพื่อแบบว่าอยากได้ข้อมูลจริงๆจะอุดหนุนจริงๆมันมีแต่บางคนมันแค่เข้ามาป่วนดิฉันก็ตอบแบบ มันป่วนมาดิฉันก็ป่วนกลับเข้าใจป่ะเกรียนมาก็เกรียนกลับขำๆไปไม่มีอะไรมาก แต่ขายของขายจริงปลาอินทรีเรารสชาติดีมากเป็นปลาแดดเดียวเป็นปลาสดแดดเดียว นะคะ ขอให้มั่นใจขอให้ไว้ใจกดจ่ายแล้วค่ะอยากทานพอดีขอบพระคุณค่ะปลาทำวันต่อวันเลยนะคุณพี่ปลาเนี่ยทำวันต่อวันส่งวันต่อวันนะ ไม่อุ่นไม่เวฟทำได้ทันทีทุกออเดอร์ที่สั่งวันนี้พรุ่งนี้ต้องจัดส่งทันทีเราขายของวันต่อวันนะจ๊ะคุณแม่จ๋า แล้วปลาเนื้อสดเนื้อฉ่ำมากอันนี้อยู่นอกตู้เย็นมา 4-5 วันแล้ว ยังความสดความฉ่ำยังมีอยู่เลย ใจดีกดตะกร้าได้เลยอยากทานพอดีเหมือนกันเอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะกดตะกร้าเลยค่ะไปไหนคะพี่แพรไปถ่ายหนังค่ะ อันเนี้ยตอนเนี้ยอยู่เมื่อเช้ามีงานที่พาราไดซ์ตรงศรีนครินทร์ใช่ไหมก็ต้องตีรถจากศรีนครินทร์กลับมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะไปรังสิต คิดดูดิ <laughs> วิ่งงาน วันนี้วิ่งงานค่ะแม่จ๋าวันนี้วิ่งงาน วิ่งงาน แต่งานสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเสร็จก็ได้กลับไปพักที่บ้านละ หมดแรงแล้วคิดถึงบ้านสวนแล้วเนี่ยทุกคนไม่อยู่บ้านหลายวัน คิดถึงบ้านสวนบ้านใจแล้ว กดตะกร้าได้เลยนะคะอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยใจดีกดตะกร้าเลยจ้ะ ใจดีกดตะกร้านะคะตอนนี้ไลฟ์สดเหรอใช่ค่ะบ้านสวนเท่านั้นคิดถึงบ้านแล้ว คิดถึงบ้านแล้ว ใจดีกดตะกร้านะคะคิดถึงใจดีกดตะกร้า 1,200 ท่านกดตะกร้าได้เลยจ้า ไป 1,200 ท่าน30 คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ ไป ใครใจดีกดตะกร้า 1,200 ท่านใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยขอบคุณ31 คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะแม่ออเดอร์ขึ้นไวมาก31บ้านแล้วแม่รีบกดนะคะเดี๋ยวตะกร้าเต็มนะแม่นะ แม่รีบกดนะออเดอร์มันขึ้นไวมาก300อะไรนะ303 239เป็นแบบ2ชิ้นนะคะ200 กรัมนะแม่นะ แต่งหน้าสวยทุกวันมันมีงาน ก็ต้องแต่งสิพี่ต้องทำงานนะ ไปอินซีแดดเดียวอินซีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยนะคะใจดีกดตะกร้าเลย 1,300 ท่านอินซีแดดเดียวจะทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้าเลยค่ะ ใจดีกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะจ๊ะปลายทางยังไม่มีค่ะ ปลายทางยังไม่มีนะคะมันเป็นของสดแม่เอ้ยทอดใหม่ๆแล้วปลายทางไปตีกลับก็เสียหายเลยทันทีทันใด รบกวนถ้าจ่ายตังค์ได้กดจ่ายตังเงินก่อนนะคะชำระเงินอร่อยมากค่ะขอบคุณพี่เอ็มออนนะคะสวัสดีแม่ปุ๊กสวัสดีคุณยุพา คุณยุพาสั่งแล้วขอบคุณค่ะ คุณยุพาสั่งแล้วขอบพระคุณค่ะขอสัก100ออเดอร์นะคะ ไป ขอสัก100ออเดอร์นะจ๊ะกดตะกร้าได้เลยจ้ะจิ้มตะกร้าเขาเรียกจิ้มตะกร้าถ้าเป็นแบบ400กรัมจะได้ 3-5 ชิ้นนะจ๊ะ 3-5 ชิ้นนะจ๊ะน้ำหนัก400กรัม โอเคงั้นไปได้อุ้ยสั่งทุเรียนด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่น่ารักมากพี่คนนี้ ขอบคุณค่ะอุดหนุนทุเรียนด้วยได้นะคะมีตะกร้าทุเรียนนะ ขอกำลังใจก่อนทำงานวันนี้ ขอกำลังใจก่อนการทำงานจ้ะ อินซีแดดเดียวอินซีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีเลยใจดีกดตะกร้านะจ๊ะ ใจดีกดตะกร้ากันไป 1,200 ท่าน สั่งทุเรียนไซส์500ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะถุงใหญ่เลยนะคะ500ถุงใหญ่ ใจดีก็กดตะกร้ากันไปจ้ะ สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ 1,100 ท่านสวัสดีทุกท่านเลย ถ้าแกะแล้วยังทานไม่หมดที่เหลือต้องแช่ตู้เย็นไหมถ้าไม่แช่ตู้เย็นแนะนำให้ใส่กล่องเก็บอาหารนะคะกล่องถนอมอาหารนะคะอย่าให้อากาศมันเข้า นะคะกันมดกันแมลงด้วยนะจ๊ะ ใส่ได้ของมันไม่ได้เก็บไว้นานได้ขนาดนั้นหรอกพี่ไปสี่ชิ้นแล้วลองสั่งไปกินก่อนบางทีกินมื้อเดียวพี่หมดแล้วเชื่อหนูสิ ลูกค้ากลัวแต่ห่วงแต่เรื่องจะเก็บยังไงอะไรยังไงแต่ได้ไปอ่ะคือกินฉ่ำไม่เกิน2มื้อหมด มันอร่อยเพราะว่าปลามันสดใหม่เลยมันทำใหม่ๆสดๆใหม่ๆเนื้อฟูมาก เนื้อแน่นเนื้อฟู ปลาสดอ่ะจะรู้เลยเวลาไปประกอบอาหารนะเนื้อมันจะแน่นมากแม่เนื้อแน่นเนื้อฟูอร่อย เชื่อสิไว้ใจไหมเนี่ย หลวงพี่สั่งมาไว้ฉันเพลสะดวกไม่ต้องโอนอร่อยข้าวสวยร้อนๆเห็นไหมล่ะ เห็นไหมขนาดพระเขายังมาอุดหนุนฉันพวกหล่อน เนี่ยพระเขาไม่มุสาหรอก <laughs> พระเขาไม่มุกตาหรอกพวกหล่อนเนี่ยไป พวกหล่อนต้องเชื่อพระสิลูกค้าที่ฉันมีหลายระดับเห็นไหมล่ะ first class ก็มี <laughs> พี่เวลีสวยมากขอบคุณค่ะ สวยแต่ว่าโอ้ยทุกคนจ๋า ไม่ทันเก็บจ้าหมดอย่างไวใช่ไหมพี่อาม่าเป๊ปซี่ รสชาติยังไงคะมันจะรสชาติมันจะหอม ปลาอินทรีอะนะเนื้อมันจะหอมหอมนุ่มกลมกล่อม บอกเลยทานเล่นได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่คือที่สุดและไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรเลยนะไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรเลยเพราะเราปรุงรสไปให้เรียบร้อยแล้ว ปลาเนี่ยคือมันพร้อมทานแล้วมันพร้อมทานเลยใครอยู่อพาร์ตเมนต์ห้องเช่าห้องแถวคอนโด อร่อยมากเคยสั่งมาแล้วขอบคุณค่ะมันไม่ใช่อินทรีเค็มไงมันไม่ใช่อินทรีดองเกลือไงมันเป็นปลาสดๆจากทะเลแล้วมาทำแดดเดียวฉะนั้นเนื้อมันนี่คือที่สุดแล้วเนื้ออินทรีแดดเดียวมันจะเนื้อมันจะแน่นมาก อร่อย นะคะสั่งไปต้องติดใจแล้วกันนะได้สั่งอีกแน่ นะลูกค้าที่เคยสั่งไปแล้วต้องได้สั่งอีก สั่งแล้วค่ะขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณค่ะใจดีกดตะกร้าให้หนูได้เลยนะแม่นะ ใจดีกดตะกร้าให้หนูได้เลยขอคนละ1บ้านนะคะ 1,300 ท่านกำลังใจก่อนที่จะไปทำงานนะจ๊ะสวยมากค่ะ 1,300 ท่านมาเร็ววิดวิววิดวิว วิดวิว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  จัดไปค่ะพูดสักกลืนน้ำลาย กดตะกร้ามาเลย กินกับน้ำพริกอร่อยสุดๆเจ๊แพรสั่ง3รอบแล้ว นี่ เขาบอกว่านี่อาม่าแป๊บซี่เขาบอกกินกับน้ำพริกป่นอร่อยสุดๆจ้าสั่งไป3รอบแล้ว นะคะเรียบร้อยค่ะทุกขั้นตอนค่ะ929แม่ขอบพระคุณมากนะคะอุดหนุนไป900กว่าบาทขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะรอรับของได้เลยรอรับของได้เลย รอรับของได้เลยสั่งวันนี้ของส่งพรุ่งนี้นะของส่งพรุ่งนี้แล้วก็หลังส่ง1วันกรุงเทพของถึงนะคะ กรุงเทพรอหลังส่ง1วัน ปริมณฑลไม่เกิน2วันจังหวัดไกลๆส่งมาแล้วเชียงราย3วันเอง ให้รอของนิดนึงนะอย่า